โคตรอภิมหากาพย์สาวน้อยชอบโดด ตอนนี้ผมเจอกับศัตรูที่น่าเกรงมะขามมากๆ นั่นก็คือสาวน้อยจอมโดดเหมือนกัน เปิดเกมมา ตามสไตล์ของสาวน้อยจอมโดดก็ต้องวิ่งเข้าป่าไป โอเคครับ ตอนนี้ผมกับคาเคนกำลังเล่นโอ้เฮ้ยจะไปก็ไป เอาเป็นว่าจะไม่พูดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวฉันจะเข้าไปจัดการแกเองนะ โอ้ยปล่อยกูไปเสีย จะตายแล้วไอ้ที่ เอ้าแม่งตายเฉย มาใกล้ๆฉันสิ ใครจะใกล้มึงให้โง่โอ้ย เอ้ยอี หลบได้อีกแล้วนะ ตอนนี้ทีมผมกำลังเจอกับวิกฤตที่ไม่มีใครยอมใคร แล้วผมก็ได้มาเก็บคิริโตะ แล้วก็โดนลุมจนผม ได้นอนแอ่งแมงลงไปบนพื้น สวยเพื่อนสวยสวย สวยเร็วมากสวยมากเร็วมาก มองกูยังกับเศษขยะ เอ้าทำไมพวกมึงไม่กันแครี่กันวะ นี่มึงตายแน่กูถึกทนนะเฟ้ยเอาชิบหายแล้วไง นี่ลาบนายไปเอาเรียมเอ้ยไม่นายไปเอาบัตเตอร์ไฟอยู่ฉันเก็บเจ้าปลางูนี่เอง โอเค มา คิดอีกทีฉันไปละ โคตรอภิมหากาพย์คิริโตะเหรอ โอ้ยจะตายแล้วเฮียวมี่ จะตายแล้ว เฮ้ยทำไมรู้สึกว่ามึงเวลไวจังเลยวะ ก็มันมีโหมดไออันนี้ให้นั้นอันนู้นให้เล่นโอ้ยกูไม่ได้เลยเว้ย ไปละ ในเมื่อผมมาเรียนผมก็ต้องมาช่วยเรียวละตีป้อมแล้วก็เก็บรอเลี้ยวก่อน ฟิกเกอร์เหรอ กูยังไม่ได้สักคิวเลยเว้ย เดีย ตอนนี้ผมจนสุดในทีมไม่พอผมยังตายเยอะสุดอีกต่างหาก ตอนนี้เพื่อนผมกำลังแย่ผมจะต้องไปช่วยเพื่อนผม ขิน ป้อมผมแตกไป ก็ไม่เป็นไร อ้าวเฮ้ยกูทำอะไรเนี่ย กูทำอะไรผิด หยุดดราก้อน เอาแล้วครับตอนนี้เพื่อน ผมเข้ามารับเพื่อนก่อน อยากได้คิว เฮ้ยทำไมมันถึกจังทำไมมันถึกจังวะ นี่สาวน้อยจอมโดดนะเฟ้ย กู เลียวมา ผมรู้สึกว่าที่ผมแพ้เขาคือเพราะว่าผมเวลน้อยไง อ้าวเฮ้ยตามมาตายอะไรตรงนี้วะ ทีนี้ผมได้มาเอามังกร อ้าว เดียวตายแล้ว อ้าวเดียวมะกูอีก ผมไม่โง่ ที่จะไปช่วยเพราะว่าผมสู้พวกเขาไม่ไหว กูเตียก ปุ๊บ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  โอเค โอ้ยแม่งเวลตั้ง14ใครจะไป ไหววะ ผมไม่ไหวเพราะว่าผมไม่มีของเทพไง ตอนนี้ 1-1 กันผมต้องรอด ถ้าผมไม่รอดก็คือผมกากมากเลย มาช่วยอีกเหรอ กูอยากจะร้องไห้ โดดใส่แม่มเลย โอ้ยแม่เอ้ย บันแม่มึงข่อยจะแตกแล้ว โอเค ผมยังรอดอยู่ ลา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 อ้าวเฮียดิโอมะกูได้ ลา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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด ไม่มี ฮึบพึดชะชวก แกตายแม่ เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าปัดจ้าโอเคได้มา1คิว โอ้ยจะจบเกมอยู่แล้วเพิ่งได้คิวเดียวนี่นะ ก็สาวน้อยจอมโดดมันท้ายเกมโหด ต้นเกมกากนี่ อะไรนะใครนะเห็นนะ เห็นนะครับ โดดใส่แม่มเลยโดดใส่ป้อมด้วย โอ้ยจะตายแล้ว ผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็มาฆ่าผมอีก นั่นไงจริงด้วยมันมาแล้ว ผมต้องรีบเอาเลือดก่อน ขาแข้ง ผมก็ไม่น้อยหน้าที่จะมาช่วย ตาก็สเลย อ้าวชิบหายแล้วไง ก็สเลเยอร์ถูกปล่อยแล้ว ไม่มีใครใช่ไหม โดดใส่แม่มเลยโอเคแล้วกูก็หนีแล้วกูก็แตกไอ้อะ ตอนนี้มันมากระหน่ำอยู่หน้าป้อมผมทุกคน ยัง อ้าวเฮ้ยพวกกูก็สามารถฆ่าก็สเลเยอร์ได้นี่ เกือบแพ้ไม่ไปท่าแล้วไม่ละกู โอเค โอ้ยปั๊มแตกไวมาก โอ้ย เน็ตผม ได้แล้ว2คิว ผมจะทิ้งมันผมจะทิ้งคลิปไว้ตรงนี้แหละอ้าว เน็ตผมเริ่มไปต่างจังหวัดแล้วทุกคน อ้าวเฮ้ยอ้าวจบแล้วก็ชนะแบบ easy ไอ้ที่กูตายหลายครั้งมาก